สวัสดีค่ะ พบกับสาระดีๆกับปอลัก Channel นะคะ วันนี้ทางช่องนะคะมี ห้า เคล็ดลับดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาออกกำลังกาย หรือว่ามีเวลาแต่ก็ไม่อยากจะออกไปสนามกีฬา หรือว่าฟิตเนสนะคะ เพื่อออกกำลังกายในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ แต่ว่าการดูแลร่างกายของเราเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีก็มีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยก็จะสามารถ เอ่อ ทำให้เราต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ
เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่า ห้า เคล็ดลับมีอะไรกันบ้าง
หนึ่ง การกำหนดเวลาเข้านอนที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายที่ดีจะต้องมาจากการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอค่ะ การที่ทำกิจกรรมในช่วงเวลากลางคืน อย่างเช่นการเอางานกลับมาทำที่บ้านนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะดูละคร ดูซีรีส์เกาหลี ซีรีส์หนังจีน หรือว่าบางคนก็อาจจะเล่นเกมเนี่ย อาจจะทำให้ลืมเวลาเข้านอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะกำหนดเวลาเข้านอนที่ชัดเจนด้วยการตั้งนาฬิกาปลุก เพื่อส่งสัญญาณเตือนนะคะ ว่าใกล้จะถึงเวลาเข้านอนแล้วนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราควรจะตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ เพื่อเตือนเราเนี่ยสักประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนที่เรากำหนดไว้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถเตรียมตัวหรือว่าทำภารกิจต่างๆให้แล้วเสร็จก่อนเข้านอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ ทาครีมบำรุงผิว หรือว่าบางคนอาจจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้านอนนะคะ อย่างเงี้ยเราจะได้มีเวลาพอที่จะทำกิจกรรมต่างๆก่อนที่จะเราจะเข้านอนตามเวลาที่เรากำหนดนะคะ สอง การดื่มกาแฟดำ การดื่มกาแฟที่มีสารคาเฟอีนนะคะ จะช่วยในการเผาผลาญพลังงาน และก็กระตุ้นกระตุ้นนะคะ กระตุ้นความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าสดชื่น แล้วก็ยังช่วยให้ไขมันในร่างกายเนี่ยถูกเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จากการทำกิจกรรมที่เกิดจากการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ สาม การดื่มน้ำเปล่านะคะ การดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่มากพออย่างน้อย หกถึงแปด แก้วต่อวันเนี่ยจะช่วยให้เกิดความรู้สึกสดชื่นนะคะ เพิ่มความรู้สึกสดชื่นให้แก่ร่างกายนะคะ ช่วยให้มีผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีผิวพรรณที่ชุ่มชื้นนะคะ สี่ เปลี่ยนมารับประทานธัญพืชแทนขนมขบเคี้ยว สำหรับคนที่ชอบทานขนมขบเคี้ยวนะคะ แล้วก็ชอบทานอะไรของประเภทจุกจิกนะคะ ลองเปลี่ยนมารับประทานธัญพืชนะคะ เพราะว่าธัญพืชเนี่ยจะช่วยให้อิ่มท้องนะคะ ทานแล้วก็ไม่อ้วน ที่สำคัญยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ธัญพืชเนี่ยยังได้รับการยอมรับอีกนะคะ ว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง แล้วก็ยัง อุดมไปด้วยประโยชน์ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ ธัญพืชต่างๆเนี่ยก็หาซื้อได้ง่าย แล้วก็มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นแปะก๊วยนะคะ ลูกเดือยนะคะ ข้าวโอ๊ต หรือว่าข้าวโพดนะคะ เมล็ดฟักทองอบกรอบ ข้าวกล้องนะคะ ถั่วชนิดต่างๆนะคะ เมล็ดอัลมอนด์นะคะ เราหาสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางห้างสรรพสินค้าหรือว่า ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ห้า ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายหรือคลายเครียดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าไม่อยากไปออกกำลังกายที่ไปอยู่ในที่สถานที่ที่คนพลุกพล่านในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็ควรจะหากิจกรรมอะไรทำที่ช่วยให้เกิดการ ผ่อนคลาย ดีกว่าจะนอนเล่นอยู่เฉยๆนะคะ อย่างน้อยก็ควรจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะคะ ออกกำลังกายเบาๆ หรือว่าการเล่นโยคะนะคะ การนั่งสมาธินะคะ หรือเดินเล่นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายเราได้เคลื่อนไหวนะคะ ได้ออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ มีกิจกรรมที่ทำให้คลายเครียดไปด้วยในตัว ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ห้า เคล็ดลับดูแลสุขภาพในช่วงที่สถานการณ์โรคโควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ